สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมา พาต่อนะครับวันนี้ อ่าเป็น sound card v แปด นะครับตัวนี้ อันนี้ก็ซื้อมาราคาร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ จะมาใช้กับ แอมจิ๋วตัวนี้ครับใช้ไฟสิบสองโวลต์นะครับ ก็จะมาใช้กับไอ้ลำโพงคอมตัวนี้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาต่อใช้กับไอ้ ลำโพงหน้าสิบตัวนี้นะครับแล้วก็ หน้าตัวนี้เอลำโพงคู่นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ที่ต่อใช้งานนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นไมค์นะครับ ตัวนี้ก็ไมค์เหมือนกันแต่เป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นหูฟังนะครับ เดี๋ยว นี่ฮะ เขามีคู่มือบอกให้ด้วยนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น ช่องไมค์นะครับตัวนี้ก็ไมค์ เหมือนกันแต่วันนี้เราจะใช้ไมค์แบบนี้นะครับ ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับนี่ เหมือนกันฮะ ส่วนช่องนี้นะฮะที่เขียนลายนะครับก็เป็น สัญญาณออกนะครับเอาไว้ใช้ต่อกับ คอมพิวเตอร์หรือ โทรศัพท์นะครับ ช่องนี้ก็ จะเป็นสัญญาณเข้านะครับโทรศัพท์ก็ได้นะครับ และช่องนี้ฮะชาร์จ เวลาชาร์จแบตนะครับชาร์จตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้ชาร์จไฟได้ตัวนี้ก็ต่อกับ ลำโพงนะครับนะ speaker นะฮะตัวนี้ ก็ตามรูปคู่มือเลยครับนี้ อันนี้เราจะต่อกับไมค์ตัวนี้นะครับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับพอดีไมค์ แบบนี้ไม่มีนะครับ ก็จะมาต่อกับไมค์คอนเดนเซอร์ อันนี้เป็นสายสัญญาณครับจาก ลำโพงคอมนะครับ อันนี้ก็เป็นสายสัญญาณจาก แอมจิ๋วตัวนี้นะครับเราก็จะมาต่อเข้ากับไอตัว ช่องนี้นะครับ headphone ครับ วันนี้เราจะใช้ ทั้งขยายจิ๋วแล้วก็ใช้กับลำโพงคอมนะครับ ไอตัวลำโพงคอมนี้เราก็มาเสียบช่องหูฟังได้นะครับ ที่เราจะใช้เสียบกับหูฟังเอาตัวนี้มาเสียบก็ได้นะครับช่องนี้ ส่วนไมค์ คอนเดนเซอร์เราก็เสียบช่องนี้ฮะ อันนี้พวกปุ่ม volume ไมค์นะครับตัวนี้ อันนี้เป็นปุ่มปรับแหลมเบสนะครับ ตัวนี้ เวลาเรา บันทึกนะฮะ record นะครับเวลาเราจะ ต่อใช้กับโทรศัพท์นะครับ ที่ช่องไลน์เนี่ยไลน์หนึ่งไลน์สองนะครับเราก็ปรับตัวนี้นะเวลาเราบันทึกนะฮะอันนี้ก็เป็น music เสียงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นปุ่ม ควบคุมทั้งหมดในนี้นะครับ เกี่ยวกับเสียงนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มพวกเอฟเฟกต์ต่างๆครับ เสียงที่มันเป็นแบบเสียง ประหลาดหลายๆเสียงนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น ใช้กับไมค์นะครับ เป็น Echo นะครับตัวนี้ อันนี้เป็นปุ่มเปิดนะครับ เปิดเครื่องนะก็กดแช่ไว้นะครับ เนี่ยฮะ ก็จะขึ้นสีฟ้า เนี่ยฮะ อันนี้เราก็ต่อกับลำโพงเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test เสียงนะครับ อันนี้ผมจะลองไมค์ก่อนครับ โลโล โล โลโลหนึ่งสองโล โลหนึ่งสอง test test โลโล test โลหนึ่งสองโลโล ไมค์ก็เสียงดีนะครับ ก็ปรับเอโคได้ด้วย เอาไว้เพื่อนๆร้องคาราโอเกะกันนะครับ จะมาเชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะครับ ตัว sound card วี แปด ตัวนี้นะครับ อันนี้เราเชื่อมต่อไปแล้ว จะขึ้นว่า วี แปด นะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด เพลง test เสียงดูนะครับ เดี๋ยวมา test เสียงกันเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมทั้งหมดนะครับ เปิดเสียงเบาเสียงตัวนี้ได้ครับ ตอนนี้ถ้าเปิดเพลงนะครับ เราก็ปรับตัวนี้ครับ มิวสิกตัวนี้ ครับก็ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้นะครับ ไว้ร้องเพลงคาราโอเกะได้นะครับ ตัวนี้ ก็ตัวนี้ก็เราจะไปไลฟ์สดก็ได้นะครับ ตัวนี้เวลาเราร้องเพลงนะครับ ตัวนี้เวลาเราจะพูดใหม่ให้มันมันจะตัดเสียงเพลงได้นะครับ ตัวนี้ แต่ผมเปิดเพลงฮะ เวลาใช้พูดไมค์นะครับ มันก็จะตัดเสียงเพลงออกนะครับ โลโลโลหนึ่งสองโลโล เสียงเพลงก็จะหายไปนะครับ ถ้าเราพูดนะครับ ปุ่มนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นเสียงต่างๆนะครับ
I like it, I love it, I want some more.
อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม เสียงต่างๆนะครับ ที่ในเอฟเฟกต์นะครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเวลาพูดเสียงครับทำเสียง ให้เราเป็นเสียงหลายๆเสียงนะครับ โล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 หนึ่งสอง โลโลหนึ่งสองสามสี่โลโล นี่ครับ ก็เพื่อนๆก็เอาไปใช้งานได้นะครับ แบบนี้ อันนี้ ผมก็ซื้อมาราคาไม่ถึงสองร้อยนะครับ ตอนออกแรกๆมันก็หลายร้อยอยู่เหมือนกัน ก็เพื่อนๆก็ ลองไปซื้อ มาใช้ดูนะครับ อันนี้ก็ ถ้า ต่อลำโพงทั้งขยายทั้งลำโพงคอมนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็ซื้อมานานแล้ว ก็ เอามาลองต่อให้เพื่อนๆใช้งานดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ